Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้เราจะมาพูดถึงตู้กาชาของ MA นะครับที่มีการเข้ามาใหม่หลังจาก ปิดเซิร์ฟเวอร์ปรับปรุงนั่นเองนะครับผมนี่ จะเรียกว่าเป็นตัวย้อมก็ไม่ได้นะ อันนี้ คือมันมีส่วนของฐานนะเพิ่มขึ้นนะครับอ่ะเรามาดูกันแล้วกันนะครับผมตู้นี้มีชื่อว่าเทศกาลหลังฉลองครบรอบ7ปี SMAGF นะครับ แปลว่าอะไรอ่ะถ้าหากว่าใครแปลได้ก็บอกผมด้วยนะ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างก็ได้นะครับมาตู้นี้ก็จะชูโรงคือ MA ตัวใหม่จะมีชื่อว่า Dark Gundam นะครับผมจริงๆแล้วถ้าเป็นชื่อของญี่ปุ่นเนี่ยจะใช้ชื่อว่า Devil Gundam นะครับผมแต่ว่าพอมาเป็นฝั่งยุโรปนะครับเขาให้เปลี่ยนชื่อนั่นเองนะ ก็จะมีแต่ซีรีส์ของ G Gundam นี่แหละที่มีประเด็นเรื่องของชื่อนะครับเขาก็เปลี่ยนใหม่เป็น Dark Gundam นะอันนี้คือความรู้นิดนึงนะครับ เรามาดูหัวข้อข่าวสารกันว่าเป็นยังไงนะครับผมตู้นี้เขาก็ระบุอยู่แล้วนะว่ามี MA ตัวใหม่เข้ามานะครับเป็นประเภทจู่โจมชื่อว่า Dark Gundam นั่นเองนะต่อมานะครับ4ดาวออกแน่ๆนะครับผมโอกาสที่ Mobile Armor จะออกนะครับเขาเขียนไว้ตรงนี้นะแล้วก็มีการยืนยันว่าจะเพิ่มโอกาสได้ unit 4ดาวสูงมากนะครับอันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีว่ามันจะเป็นยังไงนะครับถัดมานะโบนัสแผ่นดาวม่วงนะครับผมเมื่อ Mobile Suit ตัวที่กำหนดหรือว่า MA ตัวที่กำหนดนะครับผมออกมาแล้วเนี่ยคือในคลังเราเป็น6ดาวอยู่แล้วนะครับตรงนี้นะ ถ้าหากว่าเป็นตัวที่มันออกมาซ้ำนะครับแล้วตัวซ้ำของเราเป็น6ดาวอยู่แล้วเขาจะแถมดาวม่วงมาให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ถัดมาที่เขาเขียนโปรโมชั่นนี้นะรับรองสล็อตครั้งที่1นะครับก็คือการกดเพชรครั้งที่1นั่นแหละนะครับ ในกดมาแล้วเนี่ยมันจะออกมาทั้งหมด11ตัวใช่ไหม เขาบอกว่าจะเพิ่มอัตราการได้ MA 2 เท่านะครับไอ้คำว่าได้ MA 2 เท่าอันเนี้ยเขาไม่ได้ระบุว่าตัวใหม่นะครับคิดว่าเขาน่าจะรวมทั้งหมดเลยนะที่เป็น MA นะครับผมทั้งหมดที่มันอยู่ในตู้แหละนะ โอเคทีนี้เรามาดูโปรโมชั่นกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะกดเพชรครั้งที่1นะครับสิ่งที่คุณจะได้ก็คือตั๋วกาชาเลือก MA 4 ดาวนะครับนี่ตรงนี้นะ แล้วก็มีอะไรอีกแต้มอีเวนต์นะครับแต้มอีเวนต์เหรียญตาเลเวล4นะครับ มีอะไรอีกไหมหมดแล้วนะครับผมถัดมาเป็นการกดเพชรครั้งที่2นะครับคุณก็จะได้ MA ออกมาแน่นอน1ตัวนะครับผม นี่เขาการันตีนะ MA ออกมาแน่นอน1ตัวนะครับซึ่งก็ต้องไปสุ่มดูนะว่า MA ตัวไหนนะครับออกมาแน่ๆแล้วก็กดเพชรครั้งที่2จะได้นักบินเสริมนะครับ Domon Kasshu เข้ามาให้ด้วยนะครับ ถัดมาจะเป็นการกดเพจครั้งที่3นะครับขออนุญาตดูนะไล่มากดเพจครั้งที่3คุณจะได้ใบลดชาร์จนะครับผมจาก5เหลือ4นั่นเองนะครับผม ครั้งที่3มีอะไรไหมนี่นะครับเหรียญตาอีเวนต์เลเวล5นั่นเองนะครับ ครั้งที่3ไปแล้วต่อมาเป็นครั้งที่4นะครับ ครั้งที่4คุณจะได้ใบลดชาร์จจาก4เหลือ3นะครับแล้วก็ตั๋วรางวัล MA Premium ด้วยนะครับ1ใบนะ อันนี้ครั้งที่4จะมีอยู่แค่นี้นะครับถัดมาครั้งที่5นะครับ ครั้งที่5เนี่ยมันจะเป็นโปรโมชั่นที่ คุณควรที่จะ กดนะครับถ้าหากว่าคุณสนใจตู้นี้นะ ครั้งที่5นะครับคุณจะได้ใบลดชาร์จจาก3เหลือ2นะครับแล้วก็ ด้านบนนะครับเขียนไว้ชัดเจนเลยนะว่าการกดตั้งแต่ครั้งที่5ถึง10เนี่ยการันตีเลยว่าจะได้ MA Pick Up ออกมาแน่นอน1ตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่า Pick Up เนี่ยมันจะมีตัวอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวโค้ดกันไว้ก่อนนะตรงนี้นะครับผม โอเคครั้งที่5นี้ก็จะได้ เหรียญตา Event Level 6มาใช้ด้วยนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นการกดครั้งที่6นะครับครั้งที่6ถึง8ตรงนี้เขาเขียนเลยว่าจะได้ตั๋วรางวัล MA Premium นะครับอย่างละ2ใบนะครับตั้งแต่ครั้งที่6นะ6 7 8นะครับได้ครั้งละ2ใบนั่นเองนะแล้วก็อย่าลืมเงื่อนไขข้างบนนะครับผมว่า5ถึง10เนี่ยจะได้ MA Pick Up นะครับผม ยิงยาวมาครั้งที่9นะครับได้ MA ตั๋วรางวัล MA Premium นะครับอันนี้คูณ3แล้วแล้วก็ครั้งที่10นะครับคือสุดท้ายแล้วจะได้ตั๋วรางวัล MA Premium 3ใบเช่นเดียวกันนะและจะได้ใบลดชาร์จจาก2เหลือ1นั่นเองนะครับผมตรงนี้เนาะ โอเคเรามาดูกันนิดนึงนะครับว่าเป็นยังไงนะอันนี้นะครับนี่เลื่อนลงมาตรงนี้ก็จะเห็นนะครับว่า MA Pick Up เนี่ยมันมีตัวไหนกันบ้างนะเริ่มแรกเลยก็จะเป็นตัวใหม่นะครับ Dark Gundam นั่นเองนะ MA Dark Gundam ตัวที่2ก็จะเป็น MA Neo Zeon นะครับตัวนี้แนะนำว่าควรจะมีในยุคนี้นะครับ มันหลบสถานะกับดักได้ บางส่วนนะครับแต่ว่ากับดักฆ่าไม่ตายอันนี้ยังหลบไม่ได้นะตรงนี้นะครับแต่ว่าก็ดีกว่านะ เนี่ยแนะนำนะเจ้า Neo Zeon Psycho Shark นะครับ อันนี้ควรจะมีไว้แล้วก็วันวาโลนะครับผมสรุปว่าตู้นี้มี MA อยู่3ตัวนะครับนี่ตามนี้เลยนะMA ที่เป็น Pick Up นะครับต่อมาจะเป็นรายการของตั๋วกาชาเลือก MA 4 ดาวนะครับตัวที่เป็นเป้าหมายนะ นี่เลยครับ Neo Zeon ประเภทก่อกวนเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีไหมหรือว่าวันวาโลจะมีหรือเปล่านะครับ ถ้าหากว่าไม่มี2ตัวนี้คือผมก็ไม่ค่อยจะแนะนำสักเท่าไหร่นะ ไหนดูซิว่ามีไหมสายก่อกวน โอเคครับ Neo Zeon ไม่มีนะสายก่อกวนไม่มีนะครับผมวันวาโลวันวาโล วันวาโลอันนี้ผมขออนุญาตดูแบบเร็วๆนะซึ่ง ขนาดดูเร็วๆแล้วนะก็ยังไม่มี MA นะครับสรุปเลยว่า ตั๋ว นี่ตัวเลือก MA 4 ดาวนะครับ มีแต่ตัวเก่าที่ไม่สามารถอยู่ในยุคที่มีการเล่น skill กับดักได้นะครับผม ก็ตามนี้เลยนะ แต่ว่าคุณสามารถที่จะสะสมนะครับ สะสมเพื่อให้มันเป็น 6 ดาวได้นะครับผม หรือไม่ก็ กดเลือก MA ออกมานะครับ ตัวที่เรายังไม่มีอ่ะ กดเลือกออกมาแล้วเอามาจัดเป็นเซตของ deck MA ก็ได้นะครับ มันจะได้สนับสนุน skill กันเนาะ ตามนี้นะครับผม เอาละอันนี้ก็จะเป็นแผ่นดาวม่วงนะครับ โอเค นี่ก็จะเป็นนักบินเสริมคนใหม่นะครับ Domon Kasshu เวอร์ชั่นกำหมัดนะครับ ผมขออนุญาตเรียกว่าเป็นเวอร์ชั่นกำหมัดแล้วกันเนาะ โอเค อันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปอธิบายกันอีกทีนะครับ แล้วก็ด้านล่างนี้นะครับ โอเค อันนี้จะเป็นตั๋วรางวัล อันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันอีกทีนะ โอเค ด้านล่างนี้นะครับผมเป็นโปรโมชั่นใหม่ที่ผมจริงๆแล้วผมควรจะพูดตั้งแต่ ตู้ที่แล้วนะครับ ตู้ที่ผ่านมาแล้วนะแต่ว่าผมยังไม่มีโอกาสได้พูดนะ ไม่ใช่หน้านี้นะครับ นี่ข้างล่างนี้นะ นี่เลยนะครับผม คือตรงนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับการกดตู้กาชานะครับ เมื่อคุณกดแล้วมันสะสมได้เลเวล3อ่ะ พอคุณได้เลเวล3นะครับ คุณก็ไปซื้อตั๋วพรีเมียมโอเค กด X ไปก่อนนะ นี่ตรงนี้นะครับ ล่างซ้ายนะครับ นี่นะ ล่างซ้ายสุดเลยนะครับผม เหรียญรีพอยต์นะครับ เมื่อคุณกดนะครับ กดเล่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วจน ขีดตรงนี้มันเปลี่ยนเป็นเลเวล3นะครับ โอเคเนาะ พอมันเปลี่ยนเป็นเลเวล3เนี่ย คุณก็ไปซื้อพรีเมียมนะครับผม ซื้อตั๋วพรีเมียมเพื่อที่จะมา combo กับตู้นี้นะครับ นี่ไงคำสั่งพรีเมียมนะครับผม ราคาถ้าหากว่าผมจำไม่ผิดก็คือราคา300เพชรนะ แต่เดี๋ยวนี้มันน่าจะลดลงมานะครับ ลดลงมาเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูกันนิดนึงนะ โอเคปุ๊บ ตั๋วพรีเมียมคำสั่งใช่ไหม นี่ไงคำสั่ง อันนี้เหลือแค่200แล้วนะครับ พรีเมียมนะ เหลือ200นะครับ คุณซื้อตอนที่มันเลเวล3นะครับ ตอนนี้ ยกตัวอย่างนะ ของผมอ่ะมันยังเป็นเลเวล1อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังไม่ต้องซื้อนะครับผม เนี่ยตรงนี้นะเลเวล1อยู่ยังไม่ต้องซื้อนะครับอ่ะเรากลับมาดูกันต่อนะ เมื่อเรา กดซื้อตอนที่มันเป็นเลเวล3นะครับ สิ่งที่คุณจะได้นะ สิ่งที่คุณจะได้นะครับผมหนึ่งเลยนะครับ คุณจะได้ตั๋วกาชาเลือก Mobile Suit Limited กาชาเหรียญรีพอยต์นะครับ อันนี้ได้ตั๋วเลือกนะ นี่รายชื่ออยู่ข้างล่างนะครับผม รายชื่ออยู่ข้างล่างนะครับ ก็เป็นตัวที่ ในตู้กาชาธรรมดามันไม่มีอ่ะ นั่นแหละมันจะอยู่ในนี้นะครับผมตอนที่คุณกด ซื้อตั๋วพรีเมียมตอนเลเวล3อะนะเหรียญ Repoint เลเวล3นะครับ1แล้วนะ2คุณจะได้เหรียญดาวม่วงนะครับผมได้ดาวม่วงตรงนี้จะมีการระบุเลยนะครับผมว่าจะได้ดาวม่วงของกันดั้มเอท1นะครับประเภทสนับสนุนเองนะครับผมแล้วก็จะได้ใบปลดช่องนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นกันดั้มเอท1เช่นเดียวกันนะและชิ้นส่วนดัดแปลงพิเศษ ในเว็บ Mobile Suit ด้วยชิ้นส่วนดัดแปลงพิเศษอันนี้จะเป็นใบปลดช่องนะครับ ถ้าหากว่าผมจำไม่ผิดนะอันนี้จะเป็นใบปลดช่อง น่าจะเป็นใบปลดช่องของดาวม่วงนะครับ part เสริมดาวม่วงตรงเนี้ย part เสริมดาวม่วงถ้าหากว่าผมจำไม่ผิดนะ โอเคนะครับอันนี้ผมควรจะพูดตั้งแต่อีเวนท์ที่แล้วๆมาแล้วว่า เมื่อคุณกด ตู้กาชาแล้วได้เหรียญ Repoint จนเต็มเลเวล3แล้วอ่ะ คุณสะสมเพชรแล้วไปซื้อตั๋วพรีเมียมนะครับคุณก็จะได้ของพวกนี้มาด้วยนั่นเองนะอันนี้ผมลืมบอกไปนะครับผม โอเคเนาะอันนี้ถ้าหากว่าผู้เล่นงงก็ไปนั่งศึกษากันอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ ถัดมานะเรามาดูตารางโปรโมชั่นกันนิดนึงนะครับผมผู้เล่นจะได้เห็นนะครับนี่ มันก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับตั๋วรางวัลประจำตู้นี้จะได้ครั้งละ100ใบนะครับผมหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็อันนี้การกดครั้งนี้หนึ่งนะครับจะได้ตั๋ว เลือกของ MA มาด้วยนะครับนี่ตรงนี้แล้วก็นักบินเสริมคนใหม่ก็จะอยู่ในการกดครั้งที่2นะครับลืมบอกไปนะว่าอันนี้มีโปรโมชั่นอยู่แล้วนะครับกดทุกๆ3ครั้งเนี่ย ได้รับส่วนลดนะครับ 50% ในการกดเพชรนั่นเองนะ ถัดมานะเห็นไหมอันนี้ก็จะมี MA Premium นะครับผมMA Premium ก็จะมีอยู่ในนี้นะครับอย่างที่บอกไปตั้งแต่ครั้งที่6มาก็คือจะได้คูณ2นะครับ6 7 8นะพอมาครั้งที่9ตรงนี้จะได้คูณ3นะครับผม9 10ครั้งที่10ก็จะได้คูณ3แบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็สุดจริงๆแล้วมันสุดอยู่ครั้งที่10นั่นแหละที่คุณควรจะกดนะถ้าอยากกดนะครับผม ถัดมาเรามาดูนักบินเสริมคนใหม่กันบ้างนะว่าจะเป็นยังไงนะครับมีชื่อว่า Domon Kasshu นะครับเวอร์ชั่นกำหมัดนั่นเองนะซีรีส์นะครับจำกัดซีรีส์อยู่ที่ Mobile Suit G Gundam นั่นเองนะครับผม Mobile Suit Fighter G Gundam ตรงนี้นะครับเหรียญตาที่สามารถใส่ได้ก็คือ8เหรียญนะ3เหรียญสีเหลืองนะครับจะเป็นการบวกโจมตี beam 100 ทั้ง2เหรียญนะครับผมแล้วก็บวก HP อีก 1,500 นั่นเองนะครับต่อมาอีก2เหรียญที่เราจะต้องใส่เองนะข้างล่างเขาเขียนระบุไว้ว่าจะต้อง บวกโบนัส ในการโจมตี beam เนี่ย 20% นะครับผมส่วนอีกช่องหนึ่งก็คือบวก HP อีก 20% นั่นเองนะ อันนี้ก็รวมกันเป็น5ช่องแล้วใช่ไหม อันนี้เขียนไว้8ขาดอีก3 3นี่ก็คือแล้วแต่คุณจะใส่เลยนะครับส่วนเรื่องของ BM นะครับผมอันนี้มีให้ด้วยนะครับผมขอบคุณโดมอนนะครับ โอเคเรากดมาดูนิดนึงนะนี่นะครับก็จะเป็นนักบิน MA คนใหม่ล่าสุดนี่แหละนะครับจะอยู่ในนี้นะ ก็เป็น skill อะไรกันบ้าง5 วินะครับ5 วิหลังจากเกมเริ่มนะครับจะมีโอกาสติดป้องกันสภาวะลดค่าพลัง แค่นั้นนะครับผมส่วนเรื่องของเปอร์เซ็นต์กับจำนวนวิอันนี้ต้องอัพให้มันถึงเลเวล10นะครับจึงจะรู้ว่าอันไหนเพิ่มนะครับโอเคเนาะ ต่อมาเรามาดูเปอร์เซ็นต์ตู้นี้กันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับเอาแบบธรรมดากันก่อนนะ มาเรามาดูกันเอาแบบธรรมดานะครับผมกลุ่มปกติเนี่ยเกรด Mobile Suit หรือว่า MA 4 ดาวนะครับจะอยู่ที่ 12% นั่นเองนะพอเราเลื่อนลงมานะครับตรงนี้เนาะจะเห็นว่ามันมีแต่ของ MA ทั้งนั้นเลยนะ4ดาวนะครับผมMA ทั้งนั้นเลยแล้วก็การการันตีเลยตรงเนี้ยเห็นไหมชัดเจนนะว่า Pick Up เนี่ยมันเป็น Mobile Suit 3ตัวนะครับก็คือวันวาโลนะตัวเก่านะครับผมเนโอซีอองไซโคชาร์กนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวเก่านะก็ 3% เช่นเดียวกันนะครับและตัวใหม่ Dark Gundam นะครับอยู่ที่ 3% นั่นเองเนาะ โอเคทีนี้กลุ่มแน่นอนนะครับผมกลุ่มแน่นอนเขาเขียนไว้ใช่ไหมว่าจะมีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ของ MA ให้นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะว่าเขาจะเพิ่มแบบโดยรวมนะครับนี่เลยครับเกรดสีดาวอยู่ที่ 24% นั่นเองนะตรงนี้นะครับผมจะเห็นชัดเจนเลยว่าวันวาโลเนี่ยจะอยู่ที่ 6% นะครับเนโอซีอองอยู่ 6% แล้วก็ Dark Gundam อยู่ 6% เช่นเดียวกันนะอันนี้ก็จะเพิ่มให้นะครับผม โอเคทีนี้เรามาดูในหน้าตาโปรโมชั่นกันบ้างว่าจะเป็นยังไงนะครับ หน้าตาโปรโมชั่นการกดครั้งที่2เขาการันตีว่าจะได้ MA แน่นอนนะครับก็มาที่กลุ่มแน่นอนเลย นี่เห็นไหมว่าเกรดสีดาว 100% นะครับผมแต่ว่ามันรวมทั้งหมดไงอย่างที่ผมบอกไปนะว่ามันรวมทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าเป็น 100% คือ MA ออกมาแน่ๆแต่ไม่รู้ว่าจะวันไหนจะออกมานะครับอันนี้ก็ให้ระวังกันด้วยนะวันวาโลจะอยู่ที่ 3% นะครับผมนี่ตัว Pick Up อ่ะจะอยู่ที่ 3% ส่วนตัวอื่นก็จะอยู่ที่ 2.459% นั่นเอง ก็เป็นการการันตีอะเนาะว่า MA จะได้นะครับ เป็นการการันตีนะไหนดูซิเลื่อนมาครั้งที่5นี่เรามาดูกันครั้งที่5เขาบอกว่าจะได้ Mobile Suit Pick Up ใช่ไหมซึ่งตอนนี้เรารู้แล้วว่า Pick Up มันมีอยู่3ตัวนะ มี Neo Zeong วันวาโลแล้วก็ตัวใหม่นะครับกดปั๊บเข้ามาเห็นไหม3ตัวครับ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะเกรดสีดาว 100% แล้วมันจะสุ่มอยู่ที่3ตัวนะก็จะอยู่เปอร์เซ็นต์ที่ 33.33% นั่นเองนะครับผมนี่หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ก็ไปลุ้นกันเอานะครับนี่คือการการันตีนะว่ากดตั้งแต่ครั้งที่5นะครับผมว่ามันจะสุ่มนะครับ สุ่มนะแล้วทีนี้ครั้งที่10ล่ะเป็นยังไง ปึ๊บครั้งที่10ก็มีหน้าตาเหมือนกันนะครับ มันก็จะสุ่ม แบบนี้เหมือนกันนะโอเคเนาะ ต่อมาเรามาดูตั๋วรางวัลประจำตู้นี้กันบ้างว่าจะเป็นยังไงนะครับก็เริ่มจากดาวม่วงนะราคา250นะครับผมก็จะมีดาวม่วงของ MA ตัวใหม่ให้ด้วยนะแล้วก็ MA ตัวเก่านะครับพอเรากดเลื่อนไปเรื่อยๆนะราคาอยู่ที่550นะครับอันนี้จะได้ดาวม่วงมาอยู่ที่ครั้งละ3ใบนะครับผมกดไปอีกมีเพิ่มอีกไหมมีนะครับราคา 1,000 นะ 1,000 อันนี้จะได้ครั้งละ7ใบนั่นเองนะครับ7ดวงนะต่อมาก็จะเป็นนักบินเสริมนะครับผมนักบินเสริมอันนี้ก็ราคาอยู่ที่200นั่นเองนะครับก็จะมีแต่เฉพาะ MA เท่านั้นนะราคา200นะครับผมก็ตามนี้เลยแล้วก็ใบปลดช่องนะครับก็ราคา200เช่นเดียวกันนะ ไหนดูซิว่ามีเพิ่มอีกไหม ต่อมาก็จะเป็นราคา300นะครับอันนี้ก็1ใบนะราคา300คือ1ใบนะครับผมให้เข้าใจกันด้วยนะ โอเคแล้วก็ราคา600นะครับก็จะอยู่ที่3ใบนั่นเองจะซื้อได้แค่ครั้งเดียวนะตรงนี้ต่อมาจะเป็นถัง EN นะครับอันนี้จะมีแต่ถัง EN อเนกประสงค์ให้แล้วก็อื่นๆนะครับในหัวข้ออื่นจะมีใบรี skill ดาวม่วงของ MA นะครับระดับ4ดาวเนาะตรงนี้ราคาอยู่ที่400นะครับผมจะได้อยู่ที่1ใบนะครับถ้าหากว่าผู้เล่นอยากซื้อส่วน3ดาวขึ้นไปนะครับอันนี้จะอยู่ที่ราคา50นะครับสามารถแลกซื้อได้5ครั้งนั่นเองแล้วก็จะมีเหรียญตานักบินเสริมเลเวล2นะครับตรงนี้นะสามารถใส่ได้ทั้งนักบินเสริมที่เป็น MA และเป็น Mobile Suit นั่นเองครับ ต่อมาเราจะมาพูดถึงตั๋วรางวัล MA Premium กันบ้างนะครับผมตั๋วรางวัล MA Premium ตรงนี้เขาก็ชูลงมาเลยนะครับผมว่าดาวม่วงตรงนี้จะเป็นดาวม่วงอเนกประสงค์นะครับเฉพาะ MA นะ อัพได้แต่เฉพาะ MA นะครับมีทั้งหมดอยู่10ดาว10ดวง10ชิ้นนั่นแหละแล้วแต่จะเรียกนะครับก็ในการแลกก็คือสามารถใช้ตั๋วรางวัลของ MA Premium เนี่ย1ใบนะครับแลกได้1ครั้งนั่นเองนะอันนี้แลกได้อยู่ทั้งหมด10ครั้งนะครับใบปลดช่องอันนี้ก็ยัดมาให้แบบใบปลดช่องอเนกประสงค์ของ MA เลยนะครับผมระดับ4ดาวนั่นเองแล้วก็อื่นๆนะครับในหัวข้ออื่นเนี่ยอันนี้จะมีแบบ special นะครับก็คือเหรียญตาเลเวล3นะครับจะแบ่งเป็น2หมวดนะ หมวดหนึ่งเนี่ยจะเป็นเรื่องของการโจมตี beam แล้วก็ป้องกัน beam นะครับจะอยู่ในตรงนี้เนาะ ส่วนอีกหมวดนะครับผมก็จะเป็นเรื่องของการโจมตีวัตถุและป้องกันวัตถุนั่นเองนะครับนอกนั้นก็จะมีหน้าตาเหมือนกันหมดนะทุกอย่างก็จะเป็นเลเวล3นะครับ ถัดมาตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับผมจะมีใบรี skill ดาวม่วง ของ4ดาวขึ้นไปนะครับอันนี้แลกได้ทั้งหมด10ครั้งนะครับแต่ละครั้งเนี่ยจะได้มาอยู่ที่2 item 2ใบนั่นเองนะครับผมตรงนี้เนาะ แล้วก็อันนี้ครับชิ้นส่วน custom S นะครับผมอันนี้ก็สามารถแลกได้นะครับต่อมาก็จะเป็นแปลนของ MA นะครับผมสามารถแลกได้9ครั้งนะครับ ในการแลกแต่ละ1ครั้งเนี่ยจะได้แปลนมาทั้งหมด10แปลนนะครับผมราคาก็จะอยู่ที่1ตั๋ว MA Premium นะครับ หน้าตาก็จะมีอย่างนี้นะ โอเค ตัวที่ ผมอยากให้มีอ่ะมันจะมีหรือเปล่า ไอ้เจ้า Neo Zeon Psycho Shark อะไร นี่ไง มีด้วยนะครับผมอยู่ในนี้นะ ข้างหลังสุดนะครับนี่แล้วก็วันวาเลซาเคโลนะครับอยู่แถวนี้นะ ด้านหลังนะครับผมถ้าหากว่าผู้เล่นอยากได้นะครับ ก็วิ่งมาตรงนี้ก็ได้นะครับผม คำถามต่อมานะครับ ตัวนี้น่ากดหรือเปล่า ตู้นี้น่ากดไหม ผมสารภาพแบบตรงๆเลยนะว่า MA ผมยังไม่ได้ดูครับ นี่ ผมกดมาแค่นี้ก่อนนะ กดมารายละเอียดแค่นี้ก่อน ก็ตามนั้นครับผม เขาบอกว่าชาร์จ5ใช่ไหม ชาร์จ5แล้ว skill ม่วงอ่ะ เดี๋ยวผมกดดูนิดนึงนะ skill ม่วงเนี่ยเขาบอกตรงนี้ว่ามีเรื่องของต้านทานกับดักนะครับ มีฝ่าวิกฤตโจมตีด้วยนะ แปลว่าเมื่อเขาลงมาบนสนามแล้วอ่ะเขาสามารถโจมตีได้เลย นี่ผมให้ดูแค่ตรงนี้แหละนะ ส่วนถ้าไม่ตายนะครับผมถ้าไม่ตายเขาก็จะมีกัดให้ด้วยนะครับ พลังโจมตีอยู่ที่ 3,300 นะ พลังโจมตีมันไม่สูงนะครับ <laughs> จริงๆ พลังโจมตีมันไม่สูง อันนี้ผมดูแค่คร่าวๆนะครับผม ดูแค่คร่าวๆ อย่างแรกที่คุณรู้เลยก็คือ มันลงมาสู่พื้นอ่ะ มันโจมตีได้ มันไม่สนใจสถานะกับดักนะครับผม นี่คือสิ่งที่ผมรู้นะ ต่อมาชาร์จ 5 คุณควรจะจับมันเป็นชาร์จ 1นะครับไอตัวนี้นะ ควรจะจับเป็นชาร์จ 1เลย เพราะว่าลงมามันก็แบบสามารถสู้ได้อะเพราะมันมี skill ต้านกับดักนั่นเองนะครับผม ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่า อยากจะเล่นไม่เล่น อยากจะกดนำมาใช้หรือไม่กด อันนี้ไม่ว่ากันนะครับ ส่วนเรื่องผลกลยุทธ์ อันนี้ก็ ทำให้ภาพรวมภูมิประเทศเป็นระดับดินนะครับผมดินจะบวก 50% ก็ว่ากันไปนะ support โอ้โห support อ่ะ ตามนี้นะครับผม support นี้ตามนี้เลยนะ ยังไม่พูดอะไรเยอะนะครับ เดี๋ยว ไอ้เจ้า Dark Gundam เนี่ย จะยกไปอยู่ที่หัวข้อการเจาะ skill นั่นเองนะครับผม พิจารณาดูแล้วกันนะว่าลงพื้นมาปั๊บเขาสามารถใช้ท่าไม่ตายได้นะครับผมลุยกับชาวบ้านเขาได้ด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่ากี่วินะครับ เมื่อกี้ผมยังไม่ได้ดู โอเคครับผม ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม ขอให้มีความสุขกับเกมครับ